สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกคือเก่ากับคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ช่องแอ้วบ้านชาตินำแหน่เด้อ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดของหวานนะพี่น้อง หวานมันหนุนพี่น้อง สามอย่าง มีมันข้าวก่ำเนาะพี่น้องเนาะ หรือภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมันหอมเนาะ แต่ว่าก็มีมันแก้วเนาะ มีมันแก้วคือมันเทศเนาะ แล้วก็มีบักมี่สุกสีเหลืองนี่คือบักมี่สุกเนาะค่ะ แล้วก็เป็นภาษาไทยคือเอิ้นขนุนเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยเอิ้นหวานมันหนุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้หวาน เฮ็ดของหวานเนาะพี่น้องเนาะ มีสามอย่าง เฮาก็เทน้ำตาลลงไปเบิ่งหั่นพี่น้อง เฮาก็ต้มมันแก้วก่อนเนาะ เพื่อจะให้มันแก้วสุกนะคะ เฮาก็มาต้มเอามันข้าวก่ำนี่ใส่เนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้พอสองอย่างสุกดีแล้ว เฮาก็จั่งมาใส่บักมี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบักมี่ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ๊ตาบ้านกระเดียนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นให้บักมี่มาหน่วยหนึ่งก็คุ้มค่าพอแฮง ปาดปันกันพี่น้อง ปาดปันพี่ปันน้อง แล้วก็เหลือไว้จักเปียงหนึ่งไว้เฮาเฮ็ดของหวานเนาะพี่น้องเนาะ พอดีประจวบเหมาะ ได้มันแก้วมาจากรถพ่อใหญ่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมันแก้วมา โฆษณาให้เพิ่นนำ เพิ่นเป็นรถพุ่มพวงเด้ บ้านพัฒนาพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ซื้อนำเพิ่น 20 บาท พี่น้อง 20 บาทก็เงินเซ็นส่ำดอก ยังให้มีทุน <laughs> กรีดยางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง กะว่าอันน้ำตาลละลายดีแล้ว เฮาก็จั่งสิใส่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ปิดแก๊สได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ หวานมันแน่นอน ทั้งหวานทั้งมันเนาะ เฮาก็สิไปฝากพี่น้องนำ ให้อ้ายพ่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปฝากอ้ายพ่อ ม่วนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ม่วนที่บ่ได้อยู่แล้วก็สงสัยจะบ่ได้เอาไปให้ดอก ย้าน เดี๋ยวเฮาใส่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ อยากก็เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ คือสิเอาไปส่งบ่ได้ดอก พี่น้องใส่กะทิ กะทิก็มันๆ พี่น้อง จักยี่ห้ออิหยังดอก ส่ำเห็นนี่ล่ะพี่น้อง มันดีดีตั๊ว จักยี่ห้อหยังดอก เดี๋ยวสิว่าโฆษณาให้เพิ่น โฆษณาควรจะเข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ น่า มันก็น่ากินเบิ่งพี่น้อง โอ้ย หวานมันหอมขนุนพร้อมนี่พี่น้องเอ๋ย เป็นตาแซ่บคัก มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน บักหลายยังเต็มหม้ออะเนี่ย คันแล้วของบาดนี้เฮาก็สิขึ้นไปหยอดน้ำกรดยางพี่น้องเอ๋ย ไม่ไปกรีดยางแหม เอา เฮามาลาไปกับอันของหวาน หวานมันหนุนเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ